นวลนวมน่วมเนาะ <laughs> มีตังไปบาทนี่อยู่ได้3 วันนะ
กินกัญชามากินกัญชา
ชีวิตจะเปลี่ยนกับวันนี้
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ ลูกก็ไม่รู้หรอกแม่รักขนาดไหนอะ
อะไร คนละเรื่องเลยเขา
เปลี่ยนไหม
เวลาแม่ไปเอาไปก็
พูดเหลือเฟือยอยากให้โรงเรียนเปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนไม่ได้แล้วงบไม่มีก็ได้อยู่แค่นั้นแหละ
พี่น้อยเรียนชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่าง
มันไม่เรียนชั้นบนอ่ะ
ขึ้นไม่ได้
เพราะ
bowkanyarat เย้
สนุกว่ะทุกคนคะสวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะมาพบกับรายการ bowkanyarat เย้ <laughs> อะไรนี่ลุงน้อย spoil ไปแล้วนะโบจะบอกว่าวันนี้นะคะ เราไม่ได้มากันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมาแปลกใหม่นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูหน้าโรงเรียน
จะบอกว่าไม่ใช่หน้าโรงเรียนที่มันไปทับกับคอนเทนต์คุณบิวลาพลอยนะคะ มันไม่ใช่หน้าโรงเรียนแบบนั้นนะคะ แต่เป็นหน้าโรงเรียนที่เป็นไก่นะคะ เป็นไก่กรอบนะคะ ที่เราเนี่ยกินกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ
คือไม่ว่าโบจะเรียนและเลิกเรียนมานาน เรียนแล้วก็เรียนเลิกเรียนนะคะ ก็เราก็ต้องออกมากินไก่ทอดหน้าโรงเรียน 5 บาทนะคะ เป็นเมนูที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ มีทั้งไก่ทอดหน้าโรงเรียนนะคะแล้วก็จะมีเป็นเกี๊ยวไส้กรอกแดงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเบคอนพันชีสนะคะ แต่ว่าตอนที่โบยังเด็กเนี่ยยังไม่มีเบคอนพันชีสนะคะ ตอนโตมาโบก็เลยเพิ่มเองนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มเป็นเบคอนพันชีสมาด้วย จะบอกว่าไม่ได้มากินไก่ทอดหน้าโรงเรียนธรรมดานะคะ วันนี้เนี่ยเรายังมีซอสมายองเนสมากินด้วยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ ซอสมายองเนส4รสชาตินะคะ Hearty Spoon นะคะ จะบอกว่า packaging น่ารักมากเลยจุจิคนทั่วไปเนี่ยจะรู้จักซอสนี้นะคะ จากอันนี้เลยนะคะ เป็นทรัฟเฟิลนะคะ เพราะว่าได้รับความนิยมมากๆ แต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่ซอสทรัฟเฟิลนะคะ เขายังมีอีกถึง 3 รสชาติด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะคะ รสชาติที่หนึ่งเนี่ยทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือทรัฟเฟิล mayo นะคะ จะเป็นมายองเนสผสมเห็ดทรัฟเฟิลนั่นเองค่ะ รสชาติที่ 2 คือ hot mayo นะคะ จะเป็นมายองเนสรสเผ็ดน่าสนใจมาก อันที่ 3 นะคะ จะเป็น garlic mayo นะคะ จะบอกว่ารสชาตินี้เนี่ยค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะ จะเป็นมายองเนสผสมกระเทียมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาออกรสชาติใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ นี่เลยกิมจิ mayo มายองเนสผสมกิมจินะคะ แต่ว่ารสชาติที่คนนิยมแล้วก็รู้จักกันมากๆเนี่ยก็ต้องเป็นรสนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าโบอยากรู้ว่าถ้าโบทำของทอดหน้าโรงเรียนมาแล้วเนี่ยเราจิ้มกับซอสอันไหนเนี่ยจะอร่อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันทุกคน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำไก่ทอดหน้าโรงเรียนนะคะ เราขอแปลงโฉมก่อนเพราะว่าเราจะไปโฉมนี้เนี่ยไม่ไหวหรอกนะ1 2 3 ปิ้ง เย้ Welcome back to my school วันนี้นะคะเราเนี่ยต้องให้มันเข้าธีมหน่อยนะคะ ความจริงโมใส่ชุดอนุบาลนะ แต่ว่าเสื้อขาวหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย นี่คือทุกอย่างเกือบจะพร้อมหมดแล้วนะคะที่ฉันแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วในชีวิตนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำให้เป็นพิธีการสักนิดนึงนะคะ เป็นการเปิดงาน นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เวลานะคะ เอาชีสนะคะ ชีสเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยเราจะใส่เยอะขนาดไหนก็ได้ อันนี้เป็นหน้าโรงเรียนในยุคแบบยุค 2021 เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะขายอะไรนี่ คือตอนเด็กๆเนี่ยจะบอกว่าอยากกินอะไรเยอะแยะมากเลยนะหน้าโรงเรียนอะแต่ว่าไม่มีเงินคือแม่จะให้เงินไปประมาณ20 บาทใช่ไหมพอตอนเที่ยงก็คือหมดแล้ว ตอนแรกถามน้องๆว่าอันเนี้ยใส่เพื่ออะไรน้องก็บอกกลับมาว่า เพื่อไม่ให้เบคอนหลุด อันนี้ถือว่าเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดมากๆก็เริ่มตั้งกระทะได้เลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปโหวตโบนะคะใน TikTok นะคะทุกคน แบบนี้อ่ะเพื่อนๆแบบนี้นะโอเค นี่นะคะ เสร็จแล้วเอาเขามาชุบแป้งนี่แบบนี้ แบบแป้งไม่ต้องไปผสมน้ำนะ แบบนี้พอเพื่อให้ชีสไม่ไหลออกมากลัวชีสไหล แล้วเดี๋ยวเตรียมเอาไป
เอาไปทอด
ทอด และนี่นะคะต่อไปคือไฮไลท์ของเรานั่นก็คืออันนี้เรานี่ค่อนข้างจับตารอเลย นี่ค่ะไปค่ะ โอ้ใจเย็นค่ะเอาลงเลยนะคะเอาลงเลยนะคะ
คุณมาอย่าทิ้งนะกระเด็นนะ ชาวบ้านเดือดร้อนนะคุณมา
วู้
เออคุณมาเก่งคุณมาเก่ง
นี่
A few moments later.
สถานการณ์ล่าสุดเอาอีกแล้ว เรามีปัญหากับชีสนะเพราะว่าทุกคนมันเละตาย
ใส่บ้าง
โอเค เราจะจำไว้เป็นบทเรียนครั้งที่2นะคะ ต่อจาก corn dog ก็คือบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีดวงกับอาหารที่เป็นแบบทอดๆหรือว่าชีสๆนะคะ เพราะว่าไม่ชำนาญ เดี๋ยวเราจะเลือกตัวที่ดีที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ดีดีก็ไม่สุขชงก็คงชอบไปโรเรียชอบปลาชอบปลาโรเรียสวัสดี
โอเค เอาละค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนนะคะ เด็กๆก็ไม่สุสนเพราะเราทุกคน
ชอบมาโรงเรียน
ชอบปลาโรเรีย
ชอบไปชอบไป
โรงเรียนค่ะ
โอเคค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามีเขาเรียกว่าเป็นของทอดหน้าโรงเรียนนะคะ เอาไว้ให้เราลองชิมกันนะคะ
นะ
แต่ว่าวันนี้ที่สำคัญคือนี่มาโยนะคะ เป็นซอสมาโยของเรานะคะ มีทั้งหมดหลายรสชาติมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองชิมกันว่าซอสรสชาติไหนอร่อยสุด
ตัวนี้น่ากินมากเลยปลาส้ม
อันนี้มันเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย ทุกคนมันน่ากินมากอะ
มันจะไม่มีวันหายกรอบเพราะว่ามารู้
จิ้มตัวไหนเนี่ย
โบขอจิ้มอันนี้เลย
นี่นะ
ใช่จิ้มเลย มากินดิ
กินยังไง
เป็นไงโอ้อันนี้คือทุกคนต้องรู้จักอะซอสทรัฟเฟิลเขาอะนี่
เนาะ ตอนที่โรงเรียนอยู่ป.2 ป.3 มันก็กินบ่อย นวลนวมนุ่มเนาะ <laughs> เนี่ยนุ่ม
เฮ้ยโคตรอร่อยเลยอะเฮ้ยทรัฟเฟิลอร่อยมากนี่ให้มาลองอันนี้
อร่อยมากเลยตัวเนี้ย
อย่าร้องนะ เห็ดทรัฟเฟิลซอสทรัฟเฟิล
อ๋อจำได้ละ
ตกใจอะดิตกใจ
อืมอร่อย
นี่ดีกว่า
ถ้าไปซื้อนั่งเนี่ยจะเป็นไงแป้ง 90% อีก 10% เป็นไก่อันนี้หมายถึงร้านที่ซื้อนะ
มาจะพา ตอนที่เด็กๆเลิกเรียนอ่ะพอออกมา
ทุกคนจะกรูกันไปร้านนี้
ใช่พอออกมาโรงเรียนก็จะได้กินแป้งกัน
ไก่ทอด ถึงว่าเป็นไงตอนเด็กๆมีประสบการณ์อะไรกับไก่ทอดหน้าโรงเรียน
หัวไม่มีหัวเพิ่งรู้จัก
สมัยก่อนไม่มีขายหรอก
รู้จักไหมว่าเนี่ยคืออะไร จริงปะอันนี้เขาเรียกว่าคนละเจนเลยนะทุกคน
ก่อนมีแต่พวกก๋วยเตี๋ยวผัดเขาไม่เรียกผัดไทยด้วย
ผัดไอ้นี่ผัดก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊วอ่ะ
อันนี้จานตะลึงเพื่อนๆมีตังไปบาทนี่อยู่ได้3
อันนี้นะ
วันนะ
คือ1 สลึงเหรอไม่ใช่25 ตังค์เหรอ
25
งงว่าทำไม1 สลึงถึงเป็น25 ตังค์ทำไมถึงไม่เรียก25 ตังค์ทำไมไปเรียก1 สลึงงงบัวงง
เดี๋ยวนี้เอาไป100ก็หมด200ก็หมด
ขึ้นเยอะ
ค่าเงินสมัยนี้ขึ้นมาจากแต่ก่อนถ้ารู้ว่าการเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้นะจะซื้อทองเก็บไว้ทองแต่ก่อนเท่าไหร่เอง10,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้เท่าไหร่จะ 30,000 แล้ว
แต่ 30,000เราซื้อไม่ลงแล้วนะ
ต่อไปจะเป็นอันใหม่ของเขาเลยซอสกิมจิ
อืม
ฟังเสียง
อืมอร่อยละ
กิมจิจะออกเปรี้ยวเล็กๆมีกลิ่นกิมจิหน่อยๆเฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะมากินยัง
แล้วก็ กินแล้วแต่ชอบตัวนี้กับตัวนี้
อันนี้เป็นรสฮอตนะ
จัด
เรื่องอ่ะ
นี่
เฮ้ย
นะตัวนี้ใช้ได้
ทุกคนจะบอกว่าทุกรสอร่อยมากเลยมันนวลๆอ่ะนี่อ่ะ ขอชิมนี้อันนี้เป็น
มัน
garlic นะ garlic กับคนไทยเป็นของคู่กัน ไม่เป็นไรจิ้มใหม่ได้เรามีเยอะ
สวยจริงๆอ่ะ
คนละครึ่งอ่ะ
เอามืออะ
อร่อยมาก
มาเป็นเพื่อนปลาส้มโอ้หมูนี่ว่าไม่ใช่ปลามวย
อันนี้จะมีความเป็นกระเทียมแล้วก็เป็น creamy
กินกัญชามากินกัญชา
เธอไปติดมาจากใครวะดีน่าจัง
กินกัญชามากินกัญชามากินกัญชามันพูดกันทุก
รู้ป่ะพูดทั้งวันเลยอะ
ใกล้แล้ว
ไปเหรอ
หวยออกเลย
วันนี้เหรอ โบซื้อไว้2 ตัว
ตอนหวยมามาบอกว่าตอนนั้นเราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวมาบอกว่าเอาเลขนี้นี่แล้วมันตรงไปเลย3 ตัวแล้วโบก็จะเอาแล้วมันกลับกันมันเป็นเลขกลับกันของม้าไม่รู้นะถ้าถูกก็ไม่เจอหน้าบ่อย
วันนี้มีเฮชีวิตจะเปลี่ยนกับวันนี้
ไปไหนอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องไปกองสลากแต่เช้าเลย
ฉลาก
ไปทำอะไรอ่ะ
ช่วยเก็บโต๊ะ
จะบอกว่ากินมา3 รสนะคะถ้าถามว่าชอบรสไหนสุดนี่มันก็ต้องทัฟเฟิลอยู่แล้วอะมันแบบมันเป็นที่หนึ่งในใจอะ
คัพเฟิล แล้วก็ไป
หนูรู้ป่ะไอตัวเนี้ยประมาณ 90% เป็นน้ำมันอะอมไปเลยอะที่หนึ่งยกให้อันนี้ ไอไก่นี่กรอบอร่อยจริง
โอ้เพื่อนๆดีใจกับน้องกิฟมากเลยโบที่ร้องเพลงเปิดหมวกที่ตำรวจจะจับร้องเพลงอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ครูเสวยแต่งเพลงให้แล้ว
ทำไม
สลา ดูป่ะข่าวเนี้ย
เอาไปปั้นแล้วอ่ะ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ใช่
ดีเนาะดีใจด้วย
งานเข้าเพียบเลย
น่ะ
งานรีวิวก็มี ดีใจมากเลยเพื่อนๆสังคมไทยยังมีที่ยืนอยู่นะ
เออ
คนไทยไม่ทิ้งกัน
ช่วยเหลือกันแบบนี้ดีใจนะคะ
เดี๋ยวลุงจะไปเปิดหมวกมั่ง
พูดแล้วแต่งเพลงให้
ครูเสวยเอาไหมไปเปิดหมวกกันไหมแล้วมวยจะแจ้งตำรวจจับ
โอ๊ยลุงน้อย
เสียงเขาดีมากเลย
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเหมือนเนี่ย
พอไหม
พอสิลูกคอเขาไง
ดังแน่นะน้องกิฟเนี่ย
แล้วเชอรี่น้องวายอ่ะ <laughs> มีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน ถ้าถามว่าตอนเด็กๆลุงน้อยชอบกินอะไรที่สุดหน้าโรงเรียน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
มีแล้วเหรอแต่ก่อนอ่ะ
มีดิ
อร่อยปะ
แต่จะใช้ไม้คานหาบนะมวยสมัยก่อนเห็นไหม
โอ้ยอันนั้นคือ original เลย
สมัยก่อนเป็นเนี่ยเขาจะหาบตลอด
ลูกก็หาบเนาะเขาเอาลูกใส่ตะกร้านะแล้วก็หาบสองข้างต้องให้เท่ากันนะ
อะไร
ลูกก็ไม่รู้หรอกแม่รักขนาดไหนอะ
อะไร คนละเรื่องเลยเขา
เดี๋ยวนี้
เวลาแม่ไปเอาตะกร้า
พูดเนื้อเปื่อยเขาพูดถึงเนื้อเปื่อยไม่ได้ตะกร้าหาบลูก
กลับไปเมื่อวานที่ไปแจกข้าวยังมองไปที่โรงเรียนลุงโอ้โห น้ำตาจะไหล
ทำไมถึงได้ไหลอ่ะ
ก็เห็นสภาพโรงเรียนยังเก่าก็เหมือนเดิมเลย
ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะโรงเรียนเรายังเหมือนเดิม
ใช่
เป็นโรงเรียนไม้อ่ะ50 ปีเพื่อนๆมันยังอยู่ได้เลย
วอนหน่อยอยากวอนไหม
ว่าอะไร
อยากให้โรงเรียนเปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนไม่ได้แล้วงบไม่มี
คือเราอะไปแจกข้าวที่นครสวรรค์เพราะว่าไปแก้บนคือโบบอกไว้ว่าบ้านเราอะเคยมีช็อตที่ลุงน้อยก็เกิดมาติดโควิดแล้วก็มาก็เกิดมาติดโควิดแล้วโบก็เกิดมาติดโควิดใช่ป่ะแล้วก็บนไว้ไม่ได้ไปทำประมาณเดือนหนึ่งติดเลยติดทันทีทันใด
โบเลยติด ไม่เวลาเราบนอะไรเราต้องรีบแก้นะถ้าไม่แก้จะเป็นอย่างโบเนี่ยแหละ
ตอนโรงเรียนน่ะนักเรียน30 คนน่ะสอบชั้นขึ้นโรงเรียนน่ะตกหมดทั้งชั้นนะมวยมันไม่เรียนหนังสือกันน่ะไม่มี
แต่ไม่มีใครจะพากันเรียนหน่อย
เพราะอะไรไม่เรียน
หัวไม่ดี
ไม่เกี่ยวหัวมันอยู่ที่ความตั้งใจเรียนอะ
ไปก็ไปหายิงเป็ดยิงไก่กันเอามาต้มกัน
เห็นไหมลุงน้อยใช้คำว่าหัวไม่ดีไม่ได้นะอันนี้มันคือคำพูดของคนที่ปัดความเป็นจริงอะ
เวลาก็ให้ทำการบ้านก็ไม่ทำ
อ้าวแล้วบอกหัวไม่ดีอันนี้เขาเรียกดื้อ
ก็มันทำไม่ได้เครื่องคิดเลขก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มี
ไม่ได้บอกว่าไม่มีเครื่องคิดเลขตอนโบเรียนจะบอกว่าเอาจริงนะทุกคนอันนี้คือแต่ก่อนก็เป็น
เรียนไม่ดีแล้วไปโทษนู่นโทษนี่เหมือนแบบไม่ตั้งใจเรียนเองนะก็เหมือนวิชาภาษาจีนอย่างเงี้ยมันจะมีเด็กที่เก่งกับเด็กที่ไม่เก่งเว้ยในห้องบวชก็จะไปขอลอกคนที่เก่งแล้วพอเขาไม่ให้ลอกก็ไปด่าเขาขี้หวงขี้งกแค่นี้ก็ไม่ให้ลอก
ใช่เรื่องลอกนี่เจอเยอะ
แต่ไม่ได้นะเราผิดเองคือนิสัยไม่ดีเองใช่ไหมลุงน้อยก็เป็นใช่ไหมเพื่อนไม่ให้ลอกก็ไปด่าเพื่อนไหม
มันน่าจะให้เราลอก
โบเคยเรียนนะ
แล้วเพื่อนลุงมีอยู่คนแม่งเก่งจริงๆทำเลขนี้แบบอย่างนี้เลยไอ้คนเนี้ยไม่มีผิดสักข้อหนึ่งโอ้โหยอมมาเลยยังจำชื่อมันได้แล้วศิลปชัยไตรทรัพย์
ยังอยู่ว่าตอนนี้
ก็ยังจำชื่อมันได้เนี่ย50 ปีอ่ะ
คุณศิลปะใครไกลทรัพย์
ศิลปชัยไตรทรัพย์
ถ้าเกิดว่าดูอยู่คอมเมนต์มาเลย
พี่น้อยเรียนชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นล่าง
มันไม่เรียนชั้นบนอ่ะ
ขึ้นไม่ได้
เพราะ
คนอะไรมันจะเรียนเก่งป่านนั้น
ใคร ได้เกรดเท่าไหร่
ไม่มีเกรดสมัยก่อนมีแต่คะแนน
คะแนนใครสูงกับคนนั้นก็ได้นะ
เขาตั้งไว้60ขึ้นได้30
ไปเด็กเราสนุก
รู้สึกว่ายังไม่ได้ทำอะไรตอนเด็กๆที่อยากย้อนกลับไปทำ
อย่าไปขอโทษครู
ทำไมไปทำอะไรครู
ครูเขาดุมากเลยไปด่า
ไปด่าเขาว่าอะไร
เฮ้ยอยากกูโตนะ
แล้วพูดต่อหน้าเหรอ
ไม่พูดลับหลังเลย
ไม่ใช่ย่อยนะหัวโจกนะเนี่ย
จริงเขานิสัยไม่ดีนะจริงๆนะเขาคนนิสัยไม่ดีนะลุงน้อยอ่ะที่เขาเคยเล่าว่าเขาไปงานวัดอ่ะแล้วไปชอบไปวงลำวงแล้วไปดูวงลำวงยังไง
ครู
หน้าเวลาเข้าไปไหว้พระต้องจิกรองเท้าออกมาสักคู่หนึ่ง
รองเท้
แต่แกดีตอนแก่แกชีวิตดี
โบตอนเด็กอะมันไม่มีใครคิดได้หรอกตอนนั้นอะ
าเช็คโกได้ยินไหม
ไม่เคย
โลตัสเช็คโก
เราเคย
หนังกลับทามัวถ้าวัยรุ่นใส่พวกนี้นะมึงเอ้ยสาวๆตึ้งอ่ะ
จริงเหรอขนาดนั้นเหรอ
มันเป็นรองเท้าวัยรุ่นเท้าแพงคู่นึงเกือบ200อ่ะ
โอ้โห200นี่แพงนะ
โอ้โหที่น้องใส่กางเกงตัว200อ่ะรีวายผ้ามันไปซื้อ
ทำไมลุงน้องได้เงินคนเดียว
เขาโตกว่าเราไงโอ้โหมันใส่กางเกงตัว 200
แล้วนี่จะเหลืออะไรอะ
พ่อรักนะ
แล้วให้เงินไหม
พ่อให้ตลอดเลยมาดูแลดีโอ้ลูกสาวคนเดียว
มาเป็นลูกรักเหรอ
พ่อรัก
แล้วรักลุงน้อยไหม
มาก
เตะก็เด่นเลย
เพราะว่าอะไรเราหัวไม่ดี
โอ้โหมันดื้อที่ผายมันหนีก็ที่
อืมดู
ดื้อ
ไป
ที่ลุงไปทุกจังหวัดก็เพราะนี่เนี่ยลุงไม่ได้อยู่บ้านลุงเกออกจากบ้าน2 ปีม้วย
ไปนอนน้ำหลวง
ขึ้นหลังคารถไฟอย่างเงี้ย
จริงเหรอรถไฟอยู่บนหลังคาได้ด้วยเหรอ
หนีก็เก็บตั๋วไงวิ่งเล่นบนหลังคารถไฟอ่ะ
บ้าแล้วเขาก็ขับอะนะ
โบกรถจากนครสวรรค์ไปเที่ยวจันทบุรีไม่มีตังค์สักบาท
เนี่ยคือชีวิตวัยรุ่นที่มัน
ได้อะ
ใช่ใช่ใช่
ผาดโผนรู้ป่ะโบไม่เคยมีชีวิตแบบนี้เลย
ยอด
ไม่ได้บอกว่าเต็มเป็นคนดีนะแต่แค่รู้สึกว่าแบบกลัวเป็นคนไม่ได้กล้าขนาดนั้นอะ
กระเป๋าคนละใบเป็นเพื่อนสะพาย4 คนไอ้แป๊ะเมืองจันทร์
อ่ะแล้วคนที่มีรายชื่อต่อไปนี้รายงานตัวในคอมเมนต์ด้วย
แป๊ะเมืองจันทร์ไอ้ฉันนี่อยู่ลพบุรีฉันเมืองลบมุ้ยตาคีน้อยศรีอุทัย
แล้วเหลืออยู่กี่คนตอนนี้
น่าจะตาย40 ปีแล้วอายุ 17นะ
โอ้ เขาจะยังอยู่เหรอ
ไป
ลุงน้อยยังอยู่เลย ชีวิตม้าหายไปเลยเนาะเพราะว่าม้าแต่งงานเร็ว
ใช่แต่งเร็วหายไปเลย
14 นะ
ไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเนี่ย
ไม่เป็นไร
โตมาปุ๊บก็ตอบแทนบุญคุณแม่เลยแต่งงาน
เอ้า
อยู่ในไร่อ่ะ
เหมือนตบหน้าลุงน้อย
อยู่ในไร่อ่ะ
แล้วลุงน้อยทำอะไรอยู่เที่ยว
เขาไปไหนก็ไม่รู้เขาเพิ่งกลับมา
หนีไปเที่ยว 2 ปีเข้าบ้านที
อืม
ขอโทษแม่ยัง
ไม่ไหน
แม่ไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่น
ก็ดีไม่ต้องผจญภัย
โอเคทุกคนวันนี้ขอฝากซอสมาโยไว้ด้วยนะอร่อยมากอร่อยทุกรสเลย
ครับ อร่อยมากเพื่อนๆซอยมัมโย
เอาไว้กินกับเฟรนช์ฟรายได้อะลุงน้อยลองขอสัก3เมนูที่เอาไว้กินกับซอสมาโย
ทอดมันก็กินได้เพื่อนเนี่ย
แล้วแต่เราจะ
อะไรอีก
เฟรนช์ฟรายของทอดๆอ่ะกินได้หมดนะเพื่อนกุ้งฝอยทอดอ่ะเอามาจิ้มนี่ก็อร่อยนะมันได้หมดนะเนี่ย
โอ้ ได้หมดเลย
ครบรสอ่ะ
อย่างโบอาจจะเป็นแบบเอามาเป็นแบบซอสเอาไว้เวลาเรากินแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าเรากินพวกปกติเราใช้ซอสมายองเนสในการแบบทำขนมปังใช่ไหมแซนด์วิชตอนเช้าเราก็ใช้เป็นซอสมาโยได้นะโดยเฉพาะทัฟเฟิลคือแบบขอยกขึ้นหิ้งเลยอะอร่อยมากอ่ะมามะ
ไป
กินกับสลัด
ปลาส้ม
เชดพัฒนาเขาพัฒนาแล้วมีอะไรอีก
สลัดสลัด ปูอัดมันได้เยอะนะเนี่ย
จะรู้ไหมล่ะ
<laughs>
สำหรับใครที่อยากทานมายองเนสทั้ง 4 รสนะคะ สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้แล้วนะคะ ทางช็อป Lazada นะคะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรด้วยนะคะ ได้ทั้งคูปองส่วนลดนะคะ แล้วก็ได้ทั้งของแถมอร่อยอร่อยด้วย และยังส่งฟรีอีกต่างหากตอนนี้คือใครที่ยังไม่มีติดบ้านนะ แนะนำเลยนะทัฟเฟิลนี่คือต้องมีติดไว้นะ แล้วก็ซอสตัวใหม่ของเขาก็คือเป็นรสชาติกิมจิก็ดีนะดีมากด้วย ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 ไปช็อปกันได้นะคะ ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันนะระวังถ้าเกิดว่าช้าจะหมดนะคะ โดยเฉพาะซอสทัฟเฟิลอันนี้เป็นซอสตัวดังเลยอ่ะชอบตัวไหนสุด
เนี่ยตัวนวลเนี่ย
อ่ะทัฟเฟิลใช่ไหมมาชอบตัวไหนสุด
มาตัวนี้แหละ
ทุกคนชอบทัฟเฟิลหมดเลยคือทัฟเฟิลคือแบบยืนหนึ่งจริงอะไม่ใช่ว่าอันอื่นไม่อร่อยอันอื่นก็อร่อยแต่ว่าทัฟเฟิลมันอร่อยมาก
อร่อยที่บ้านเรา อร่อยแต่ว่าที่บ้านจะชอบกินฟัฟเฟิล
ตัวที่ออกใหม่ก็คือตัวกิมจิก็คือชัดมากเลย เอาไปทำแซนด์วิชกิมจิหรือว่าไปทำแบบอะไรที่มันประยุกต์ได้เลยนะทุกคนก็ใครอยากไปขายหน้าโรงเรียนก็เอาสูตรเราไปได้นะไม่มีสูตรอะไรเลยแค่ทอดนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราจะมาแก้ตัวนะคะ
พอแล้วพอเหอะ
กับไอตัวชีสโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีแบบนักเรียนก่อน
ได้
นักเรียนทำความเคารพส
ส
วั
วัส
ค่ะคุณ
สด
ดี
ครู
ค่ะคุณครูอย่างนี้ต้องแบบช้าอย่างนี้
ครับ คุณครูสาธุ
บ๊ายบาย